Morning ค่ะ สวัสดีวันศุกร์นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูวันก่อนที่ปูนะคะ เยอะแยะ คือปูมันเยอะเรามาทำอ่องปูนะคือเอาเกลือใส่แล้วก็ที่ที่ปูเราแกะออกนะคะ จะมีมันสีเหลืองแล้วก็เอาไข่ใส่นะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดหนึ่งแล้วคือเขาเรียกอ่องปูแล้วพอดีมันเหลือเยอะมากนะคะ เพื่อนๆน้องเขาเลยทำมามาทำน้ำปูนะคะ คือน้ำปูคือเอาปูนะคะล้างให้สะอาดแล้วก็ตำลงไปนะคะแล้วบีบคั้นออกมาเป็นน้ำนะคะ แล้วก็เอามาทำอย่างนี้ค่ะนี่เขาเรียกน้ำปูนะคะเคี่ยวให้กระทั่งมันแห้งนะคะ อ่า มันจะติดใกล้ๆกับมันแห้งประมาณนิดหนึ่งนะคะ มันจะเป็นน้ำปูนะสีดำนะคะ อันนี้คือกำลังทำอยู่นะคะ ตอนเช้าตื่นมาก็ทำน้ำปูนะคะนี่ค่ะ ให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จก็จะดูอีกทีหนึ่งค่ะน้ำปูนะคะ โอเคนะคะ สุขสันต์วันศุกร์มีความสุขมากๆนะคะบ๊ายบายวันนี้เชียงรายบรรยากาศก็ฝนตกนะคะ เช่นเดิมนะคะ อันนี้บรรยากาศที่บ้านหวานคือดอกเข็มหลวงนะคะ